อืม
มาทานข้าวเช้ากัน เมนูคุณสาเรียกร้อง ต้มจืดบักแตง อะไรหนูจูนหนูจูนมาสั่นเดียดเดียดอันนี้นี่อันหนูจูนเอาไปแทะอ่ะ นี่ เอาป่ะ อ่ะ มันไม่กินลักนางจืดอ่ะ
หวานซื้อสี่สิบห้าบาท มีแตงลูกนึง
อืม
ลูกขนาดนี้แหละ
อืม
ลูกเดียว
โอ้ย
เค็มเค็ม
<laughs>
แมงเหลือเกลือร่วมใส่ต้มจืดแต่เค็มเค็ม
เออ
มันไม่อร่อย
ยังไปซื้อตลาดเมื่อเช้านี้โลละยี่สิบห้าบาทน้องซื้อมาสามโลต้มหมดเลยเดี๋ยวให้ ไอ้นี่ป๊าป๊าห่อไปกินบ้าน
จับเอาไป
พริกปงพริกไทยมันก็ไม่ใส่เลยตลาดมัน
ไปเหมา อืมอู้เดี๋ยวนี้ทำอะไรกินก็ไม่ค่อยอันนี้หรอกแม่ค้าตลาดก็ได้ว่าบาป
นี่มันต้องใส่พริกไทย บางทีมันก็ทำไม่เป็น
เข็มโจโลอืม
มันอยากขาย
แต่คนก็อย่างว่าแหละป้าป้าเขาซื้อกินทีเดียวเขาก็ไม่ซื้อแล้ว
เขากินเทีเดียวเขาก็กินอยู่เลย
อืม ทำอาหารขายสัตว์ก็ต้องทำบางคนน่ะ ทำอาหารพอเป็นตาที่แตกทุกมือนี้คนไม่ค่อยซื้อกินหรอกป้าป้า มัน ทำไม่แซ่บ เขาทำกินกันเอง เมนูนี้ลงลงทุนเก้าสิบบาททำไมเนาะเก้าสิบประมาณร้อยนึงเนี่ยลงทุนลงทุนเนี่ย เลยหม้อบอกง่าง แตงกวาสามกิโลต้มหมด หมูก็สองขีดนึงเนาะเขาใส่เนาะยายเนาะ
อะไรบ่แซ่บหมู
จะขีดสองขีดเอง
อืมแม่เคี้ยวไหวแล้วเนี่ย
อืม
แม่ก็ทอดไว้ให้หนูเคี้ยว
เมื่อวานแม่ทอด
อืม
ใหม่ๆมันก็กินไหวอยู่
เห็นก็อยากกินนะแต่จนปัญญานอกจาก
อ่า
เบิดปัญญาเลยล่ะ
นั่งอมดูด <laughs> นั่งดูดกิน
นั่งดูดเอาให้มันให้มันเปื่อย <laughs> คนเคยกินเนาะ
มีแต่สากกระเบือน่ะแล้วตำใส่โคก
อืม นี่นางจุนไม่เอาแล้ว
อะไรที่จะกินได้มันก็กินไม่ได้นะ
อืม
แก่แล้วก็ได้
อืมจ่ายแล้ว จ่ายแล้วหมดสิทธิ์
มันยังไม่แก่มันไม่รู้
เห็นป๊าป๊า
อืม
เห็นแล้วอยากน้ำย่าวหน้าไงไอหมูทอดไง
อืมอืม
<laughs> มีแต่ป้าเอาไปใส่ปากดูดไว้แก้ไงแก้ง่วง <laughs> เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเปื่อยค่อยๆเปื่อยป้าป้าก็ค่อยๆเน้น อยากกินไปซื้อเขากินสี่สิบบาท
จับเอาเขา
สี่สิบบาทได้แตงกวาตอนเดียวไงพ่อ
อืม
<laughs>
มันเป็นลูกมันทำเป็นลูกแล้วลูกเล็กๆลูกเดียว
เห็น อ๋อลูกเล็กๆแล้วยัดไส้ไง
เล็ก
ไม่ยัดเลยเออ เราโดดเหมือนเรางี้แหละไง
นี่หมูมาสักแค่นี้มั้ง
เออ <laughs> ตอน
สี่สิบห้าบาท
เอ้ย
โอ้ยเรียกคักโคตรเนาะ
<laughs> สดหวบกันไปคำเดียวสำลักเลยเค็มนิดเอง
<laughs>
มันเลยไม่หายอยาก
อืมโทรมาบอกเมียดีกว่าไง
<laughs>
โทรบอกเมียดีกว่าซดให้มันหายอยากไปเลย วางช้อนสำลักน้ำน้ำต้มเค็มเขาไง <laughs> มันบ่แม่นต้มจืดแล้วไง
เค็มโพด อะไร
จะต่อแล้วนางจูน อืมก็ไม่กินนะขอเพราะงั้นเราไม่กิน
ฉันบอกกิน กินอิ่ม
มันกินปลานึ่งมามั่งนะ เช้าเช้า
เจ้าวิวก็กลับวันนี้
กลับเมืองไทยอ่ะหรือว่า
ลง กลับเมืองนอก ลงมาต่อ
กลับญี่ปุ่นนะเหรออ๋อ
ลงมาต่อ ไอ้สื่อทาง
อืม
แล้วก็มาโอน ตึกให้พวกนั้น
อืม อ๋อจะกลับมาเมืองไทยน้องวิวอะ
กลับ
มาถึงคืนนี้
ญี่ปุ่นจะมาถึงกันสามสี่วันแล้ว
ออกมาถึงเมืองไทยอะ
ทำอะไรเสร็จว่าโอนตึกโอนพวกนั้น